มาดูกันต่อเนื่องครับเกี่ยวกับเรื่องของท้องถิ่นกันบ้าง ตอนนี้เองครับเขาพยายามกระจายอำนาจนะฮะไปสู่ท้องถิ่นหนึ่งละเพื่อให้ท้องถิ่นเนี่ยสามารถยืนได้ด้วยตนเองนะครับ ท้องถิ่นเนี่ยต้องมีรายได้ด้วยตัวเอง จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามเรื่องนี้กันครับ นายสมศักดิ์เทพสุทินครับรองนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการเปิดเผยครับว่าได้ให้การต้อนรับคณะกรรมการการกระจายอำนาจ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะและคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภา มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในที่ประชุมนะครับว่าการกระจายอำนาจหลังมีปัญหาในการถ่ายโอนนะครับรพสต.ก็ได้ช่วยแก้ปัญหาจนสามารถเริ่มเดินหน้าได้แล้วด้วยนะครับ
ครับซึ่งคุณสมศักดิ์นะครับยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ทางด้านของกรรมาธิการเองนะครับการกระจายอำนาจยังได้สะท้อนรัฐบาลยังไม่มีการผลักดันกฎหมายการกระจายอำนาจซึ่งผ่านมา 20 ปี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รูปแบบพิเศษมีแค่ 2 แห่งก็คือกรุงเทพมหานครและพัทยา จึงอยากให้รัฐบาลช่วยสานต่อสนับสนุนการกระจายอำนาจด้วยการเพิ่มองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ สะท้อนเรื่องรายได้อปทเองนะครับที่เก็บเงินได้น้อยลง จึงอยากให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันออกแบบว่าจะทำให้ท้องถิ่นมีรายได้เพื่อขจัดปัญหาแบบในอดีตนั่นเองนะครับ